เมื่อมีคนชมเราเราควรทำยังไง มีน้องถามมาค่ะว่ามีคนชมว่าน้องน่ะสวย น้องทำตัวไม่ถูก ไม่รู้ว่าจะตอบยังไงดี คลิปนี้พี่มีข้อแนะนำนะคะสำหรับการที่เราไปได้ยินคำชมนะคะ เราควรจะทำอย่างไร หลักการนะคะ เมื่อมีคนชมเรา เราต้องลึกนึกถึงหลักมารยาทเป็นสำคัญค่ะ เราต้องมีมารยาท มีมารยาทนั้นหมายความว่าเราต้องตอบรับคำชม และไม่ทำให้ผู้ชมเรานั้น ไม่ทำให้ผู้ที่พูดนะคะ เขาเสียหน้า และตัวเราเองก็ไม่ เป็นคนที่ดูด้อยค่าไร้ค่าเหมือนกันนะ เพราะฉะนั้นมาดูว่าเราควรปฏิบัติอย่างไร พี่มีข้อแนะนำอยู่สี่ข้อนะคะ ข้อที่หนึ่งก็คือเมื่อได้ยินคำชมเช่นนั้นนะคะ ขอให้เรายิ้มรับค่ะนะคะ ไม่ว่าคำชมนั้นจะจริงใจหรือเสแสร้ง เราได้ยินคำชมแล้วเราต้องยิ้มรับนะคะ ไม่ใช่ทำสีหน้าเรียบเฉย ไม่รู้ไม่ชี้ไม่ยินดียินร้ายอย่างนี้ไม่ถูกต้องไม่เหมาะสมนะคะ ข้อที่สองก็คือกล่าวคำว่าขอบคุณค่ะ ขอบคุณครับ นะคะ กล่าวออกไป เป็นการยอมรับชื่นชมกับคำชมที่เขาให้นะคะ ข้อที่สามค่ะ คือเรานั้นถ้าผู้ที่ชมนะคะ เป็นผู้ที่อาวุโสกว่า หรือเป็นผู้ใหญ่ในระดับเดียวกัน เราก็ควรที่จะยกมือไหว้ค่ะ การที่เรายิ้มนะคะ กล่าวขอบคุณและยกมือไหว้นั้น เป็นสิ่งที่ใครมองแล้วเขาก็ชื่นชมค่ะว่าเรานั้นมีกิริยามารยาทที่ดีนะคะ เพราะฉะนั้น ยกมือไหว้นะคะ ในกรณีที่เป็นคนที่สูงกว่าอาวุโสกว่าหรือในระดับพอๆกันนะคะ ยกมือไหว้ ข้อที่สี่ค่ะ เป็นการที่จะทำให้เรานั้นเพิ่มเสน่ห์ให้กับตัวเรามากยิ่งขึ้นนะคะ ก็คือเราอาจจะชมกลับไปนะคะ ชมผู้ชมผู้ที่กล่าวชมเรานั้นกลับไป หรือชมคนที่เกี่ยวข้องค่ะ ยกตัวอย่างเช่น เขาชมว่านะคะเราสวยนะคะ หรือว่าชุดเราสวยนะคะ เราก็ลองมองดูนะคะ ผู้ที่ชมเรานั้นมีจุดใดบ้างที่น่าชื่นชมนะคะ หาจุดที่น่าชื่นชมของเขานะคะ ถ้าไม่มีก็ ก็ ก็แล้วไปหยุดนะคะ แต่ถ้ามีนะคะ ให้กล่าวคำชมกลับไปค่ะ เช่น ชุดของพี่ก็ดูสวยนะคะ สีสดใสแล้วก็เข้ากับธีมงานวันนี้มากมายเลยนะคะ อันนี้ก็คือชมกลับไป หรือถ้าเขาชมว่าเก่งนะคะ เราก็ควรที่จะถ้าคนชมเป็นหัวหน้านะคะ และชมว่าเรานั้นนำเสนอได้ดี เรา present ได้ประสบความสำเร็จเป็นต้นนะคะ ถ้าเขาชม เราก็ตอบกลับหัวหน้านะคะว่าขอบคุณหัวหน้านะคะ นี่เป็นเพราะว่าหัวหน้านั้นได้ชี้แนะบอกวิธีการนำเสนอที่ถูกต้องทำให้เรานั้นได้นำเสนอได้ประสบความสำเร็จนะคะ หัวหน้าก็จะยิ้มเลยค่ะ ยินดีดีใจที่เรานั้นรู้จักบุญคุณ รู้ว่าความสำเร็จนั้นมาจากไหนนะคะ หรือถ้ามีคนชมว่าเราประสบความสำเร็จหรือว่าเก่งนะคะ เราก็อาจจะบอกว่าเป็นเพราะว่าทีมงานของเรานั้นเตรียมงานมาเป็นอย่างดี ทีมเลขาของเราเข้มแข็งนะคะ เป็นต้น หาคำชมแบบนี้ทำให้บรรยากาศดูดีนะคะ และก็ทำให้ผู้ที่อยู่มีส่วนเกี่ยวข้องกับความสำเร็จของเราได้รับคำชมไปด้วยนะคะ นี่คือหลักสี่ข้อ สิ่งที่ไม่ควรเลยนะคะ ในการที่เวลามีคนชมเรานะคะ ก็คือการทำให้ผู้ที่ชมเรานั้นรู้สึกเสียหน้า รู้สึกอายนะคะ รู้สึกเหมือนกับว่าคำชมของเขานั้นไร้ความหมาย ยกตัวอย่างเช่น การปฏิเสธ อุ้ยไม่จริงหรอก เหรอ อย่างนี้สวยเหรอ นะคะ หรือว่า เอ่อ โอ้ ถ้า ถ้า ถ้าอย่างนี้สวยคนอื่นเขาก็ อ่า ถ้าอย่างนี้สวยนะคะ ก็ขี้เหร่ก็ไม่มีนะคะ หรือว่า เอ่อ ไม่หรอก ช่วงนี้โทรม ช่วงนี้โทรมจังเลย อะไรอย่างนี้นะคะ หรือว่าบอกว่า โอ้ย ชุดเนี้ยใส่มาหลายครั้งแล้วนะคะ เป็นการบอกเขาว่าใส่มาตั้งหลายครั้งแล้วยังไม่สังเกตอีกเหรอ เพิ่ง ทำไมเพิ่งมาเห็นเป็นต้นนะคะ หรือบางคนก็บอกว่า โอ๊ย เก่าแล้วนะคะ อันนี้ก็ดูไม่ดี หรือว่าบางคนก็จะบอกว่า ก็ใครๆก็ทำได้เรื่องง่ายๆแบบนี้ อย่างนี้ผู้ ผู้ที่ชมเรานะคะ ก็รู้สึกไม่ค่อย ไม่ค่อยสบายใจนะคะ ในการที่เขาชมมานะคะ หรือการที่เราทำหน้าตาเรียบเฉย ไม่สนใจใยดี ไม่ชื่นชม ไม่โต้ตอบกับคำชมของเขาเลยนะคะ เงียบทำหน้าเฉยอย่างนี้ ก็ถือว่าไม่มีมารยาทนะคะ ทำให้ผู้ที่ชมเรานั้นรู้สึกอาย รู้สึกว่าคำพูดของเขาไม่มีความหมายนะคะ และอีกประการหนึ่งค่ะ ก็อย่าทำให้ตัวเรานั้นด้อยค่าลงไปนะคะ เช่นบางคนบอกว่า อุ้ยแค่ร้อยเก้าสิบเก้าเองนะคะ หรือทั้งตัวเนี่ย ราคาไม่เกินสองร้อยนะคะ หรือไปบอกว่า โอ๊ยซื้อมาจากตลาดนัดนะคะ หรือว่ามีคนบริจาคมา ไปเก็บมาจากแถวแถวที่เขาทิ้งมา หรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ แบบนี้ก็ทำให้ตัวเรานั้นด้อยค่า น้องๆคะ การมีมารยาทในสังคมนั้นเป็นสิ่งสำคัญ เมื่อมีคนชมนะคะ เราต้องยึดหลักการมีมารยาทค่ะนะคะ อย่าทำให้ดูถ่อมตัวเกินไป และก็อย่าทำให้ตัวเองนั้นดูยิ่งใหญ่หรือว่า อวดตัวเองนะคะ อย่างนั้นก็ไม่เหมาะสม ทำให้ผู้ที่ชมเรานั้นเขาเสียหน้าเสียใจ และคราวต่อไปเขาก็ไม่ชมเรา และอาจสร้างศัตรูให้เกิดขึ้นได้ค่ะ น้องๆรู้แล้วก็ปฏิบัตินะคะ สวัสดีค่ะ